โอ้ยฟังเสียงสิ ครับสตาร์ท เสียงนี่แบบ โอ้ยขนลุก ไปครับ chapter หนึ่ง play chapter หนึ่งนะครับ
I'm just your typical girl.
The Interview ว่ารู้สึกเราจะได้
My town, I wanted to be different.
เล่น เป็น ผู้หญิงคนนี้นะ ครับชื่อซาร่าอีแวนนะครับอายุ
I didn't want to close my eyes and
ยี่สิบสาม
wake up with regrets. So I left.
เกิดวันที่ สามเดือน
I tried to make it big in the city,
ห้าปีสองพันแปด
make a name for myself,
เกิดที่ไหนไม่รู้
a career. I wanted to help people.
สถานะก็ไม่รู้อ่ะเรารู้
I wanted to help those who couldn't help themselves.
อะไรบ้างเนี่ย <laughs> ตกลงเรารู้อะไรบ้าง
Something.
โอเค โอ้โห อยู่ในเกมภาพก็ยังเป็นเส้นๆเหรอ สุดยอดไปเลย เราต้องไปไหน
This hospital is a lot bigger than I thought.
อ่า
I hope this is the right place.
เว้ ทางขวามีอะไรไหมนอ
Hello?
ฮัลโหล
Is anyone here?
เฮ้ย มีใครอยู่ที่นี่ไหม
I'm here for an interview for a nursing position. Hmm,
ไม่โหรู้สึกจะไม่มี ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยครับ
maybe they're just short-staffed. Or maybe there's a note telling me where someone is.
เอ้ ย เราตกลงเราอยู่ที่ไหนอ่ะ อืม เก็บ โน้ตได้ ไปไหนต่อ locate elevator ไปลิฟต์ ลิฟต์ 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 ลิฟต์อยู่ไหนวะ ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ ข้างบนเหรอ เอ ฟึบ ไม่ใช่ ข้างบนแหละ ต้องข้างบนแล้วล่ะครับ จังหวะนี้
Guess I better take the elevator to the doctor's office.
ฟึบ นี่ไงลิฟต์ ไม่มีใครนะ เรามาตัวเรามาทำอะไรที่นี่ครับ มันไม่ใช่สถานที่ที่น่ามาเลยนะ <laughs> มันน่ามาตรงไหนเนี่ย โอ้ย ไอเราก็เล่นเนาะ โอเค <laughs> โอ้โห กล้องสั่น อ๋อ ลิฟต์ ลิฟต์มันสั่น อู่จะตกไหมเนี่ย Hard Interactive and อะไรอ่านไม่ทัน กล้องสั่น
Wow, this hospital is
ขวาล่างนี่มัน
definitely private.
มีอะไรอยู่
The fact that it's empty and dark doesn't make it scary at all.
วะ ไอตัวอ่านมันบังอ่ะ อ่า The Final Take ทำไม The Final ชื่อเกมมาเขียนอยู่
<laughs> I'll be fine.
ตรงพื้นลิฟต์นะครับ
I'll just keep exploring and venture into the darkness.
อู้
Nothing's gonna get me or anything.
คือ มันไม่มีซับขึ้นนะครับ
<laughs>
แล้วตัว ละครพูด ว่าอะไรผมฟังไม่ออก
Jeez, I really need to stop talking to myself before I get put in one of these
ฟังไม่ทัน นะมันก็พอฟังจับใจความได้บางคำ
nutcases.
นะ ก็ยังไม่เก่ง ไม่เก่งอังกฤษแบบโคตรกากบอกเลย แต่ก็ยังจะเล่นนะ อยากเล่น เอา โหลดโหลดคัดในลิฟต์เมื่อกี้แค่เนี้ย เพื่ออะไร เดี๋ยวพอให้ตัวเอกมันพูด โอเค เปิดกด F เปิดไฟฉาย นี่เรามีกี่ชั้น โอ้โห นี่เราขึ้นหรือลง ต้องลงใช่ไหม
This place seems outdated. Although I've heard it's been closed to the public since the fifties, so maybe different parts of the hospital aren't as bad as this.
ทำไมที่ นี่มันแลดูแบบโคตรไม่น่ามา ฮะ นี่เรา มาทำอะไรที่นี่ครับ จึงไม่รู้อะไรบ้างเลย คือถ้าคนเป็นคนปกติเขาก็ไม่มากันไหม ที่อย่างเงี้ย ต้องมาทำอะไร มาทำข่าวเหรอ น่าเป็นไปได้ อาจจะมาทำข่าว อ่า เอาปลั๊กไปเติมในช่องที่ว่าง ฟึบ เสียบช่องว่าง นี่ ไม่ได้ นี่เหรอ อ๋อ โอเค มันมีอยู่สี่อันครับ ซ้าย นี้ขวาบน เอ้ย นี้ขวาล่าง อ้าว ไม่ได้เหรอ อันไหนเป็น หรือว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ชึบ สีเขียว อ่า เรียบร้อย อ่า โอ้ ประตูเปิด อุ้ย ทำไมมีหุ่นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยอะ ตกลงที่นี่มันที่ไหนวะ เอ้ยเฮ้ย อ๋อ ฟังครับฟังเป็น
I used to play here when I was a kid.
audio dialogue
Probably wasn't the smartest thing, but growing up in a small town, you get your kicks where you can.
โอ เค น่าจะเป็น
It was originally part of a factory making equipment for different hospitals, chemicals, steel, medical equipment, you name it.
หมอของ ที่นี่หรือเปล่า เหมือนตรงนี้ เหมือนเตียงผู้ป่วยหรือนักวิทยาศาสตร์ ไม่แน่ใจ โอเค
Dad used to work in their warehouse loading boxes and working the lift.
เรา ต้องอุ๊ย ติดอะไรวะ
Kept food on the table, at least.
เขา
Then one of their main clients closed its doors, and before long, they had to slow production down just to stay afloat.
น่าจะบอกให้ เราไปหาอะไรอยู่ที่ไหนสัก อย่าง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
Didn't work. A few years later, the warehouse closed and Dad lost his job after that.
โอเค งอกดเพื่ออ่าน
Place used to give me the chills.
โน้ต
Like, but hell,
ฉันจำได้ว่าครอบครัวของฉัน
I was just a kid.
ใช้ฉันเป็น
Probably just my imagination.
เป็นแขกเหรอ เออ โอ้ อะไร ไม่ เมื่อครอบครัวของฉันใช้ฉันเป็นแขก แต่มันก็สายไปเมื่อพวกเขาลืมทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ฉันถามนางพยาน นางพยาบาล <laughs> นางพยานเลยวะ นางพยาบาลว่าเธอสามารถโทรหาพวกเขาให้ฉันได้ไหม แต่ว่าเธอไม่เคยทำให้ฉันเลย พวกเขาแค่มองฉันเหมือนกับสิ่งที่ว่างเปล่า ฉันเหมือนติดกับดัก ฉันไปไหนไม่ได้ ฉันขยับไปไหนไม่ได้ และฉันก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วย ฉันอยากจะกลับบ้านเหลือเกิน อ๋อ นี่คือเรา คือ เอ้ย ไม่ใช่เราสิ น่าจะเป็นคนที่นี่นะครับ เขาน่าจะโดนพ่อแม่ทอดทิ้ง แน่ๆเลย โอ้โห น่าสงสาร แล้วอยู่ที่นี่ออกไปไหนก็ไม่ได้ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย ไปลิฟต์เอาไม่ใช่ โอเค อ๋อ ลงข้างล่าง จัดไป แวบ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  คือถ้าผมแปลไปแล้วผิดๆถูกๆไงก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ฝึกไปด้วยกัน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ครับยินดีรับคำติชมทุกอย่างนะครับผม โอเค ชั้นนี้ไม่น่ามีอะไรแหละ ใช่ไหม นี่เราลงมา โอเค เอากดชิปวิ่งได้นะครับ เราเดินอย่าวิ่งเลยครับ <laughs> มันไม่ใช่สถานที่ที่มันน่าวิ่งเล่น <laughs> โคตรหลอน
It's so dark. Good thing I have a light. God knows how many bugs are out here.
อุ๊ย Do you dare
Or hillbillies.
เฮ้ย กุญแจเหรอ เฟิบโอเค ได้กุญแจมาตามหา ฟิชคีอ้าว มีโน้ตอีกแล้ว ฉันได้ยินเสียงเธอฝั่งประตูของฉัน เสียงลมหายใจ เสียงโครมคราง ตีสองทุกคืน เหมือนกับ นาฬิกา ใช่ไหม น่าจะเหมือนกับนาฬิกา ที่ดัง เวลาถึงเวลาแล้ว เธอเป็นใครกัน ทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลย เอ้า เชื่ออะไรวะ เชื่ออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ ใครเอ่ย โอ้โห เมื่อกี้ไม่มีนี่นา โอ้ย ไม่ไปได้ไหม มีทางอื่นไหม กระโดดกระโดด วิ่ง วิ่งฝ่าได้ไหม วิ่งฝ่า วิ่งฝ่า ไปแล้วไอ้
Who the fuck is that?
โอ้ย แม่งเอ้ย เออ เอ้ย จะเป็นตัวอะไรวะ <laughs> วิ่งผ่าก็ไม่ได้ โอ้ ไปดีกว่าครับ หาออฟฟิศ อยู่ไหน ออฟฟิศ ออฟฟิศ นี่ ไม่น่าใช่ครับ นี่น่าจะห้อง น่า น่าจะเป็นห้องน้ำแล้ว มันโถส้วมเหรอ ทำไมมันเป็นไง โอ้ นั่งขี้อย่างนี้เลยนะ ฝารองชักโครกก็ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ เฮ้ย ติดแล้ววะ อ๋อ ฝั่งนี้ แหม เทียบน้ำ รู้สึก อยากอาบน้ำไม่เกิน ขออาบน้ำหน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไปดีกว่าครับ อุ้ย เราต้องไปทางไหน ทางไหนเอ๊ะนี่ห้องอะไร ใช่ป่ะเนี่ย ออฟฟิศ มีเสียงด้วย โอเค เอากดสิ โอ เค audio log สอง
I kept waking up in the middle of the night choking. Like someone or something had its hands around my neck.
เขาพูดว่าอะไร อ่ะ
Same feeling I had when I was younger.
ทำไมเกมนี้ไม่มีซับคือผมลอง ไป
Someone was watching me.
ดูมาแล้วนะ ไม่ ไม่มีที่ให้เปิดซับอ่ะ เออนี่ทางนี้อะไรติดเลยเนี่ย หรือว่า เอ๊ะ อยู่ข้างบนหรือเปล่า ใช่ไหม อยู่ข้างบนนะ upstairs upstairs ข้างบนแหละ คือบน บนไหนอ่ะ <laughs> บนไหนวะ บนนี้ อ๋อ ขึ้นไป เพราะเราได้กุญแจมา มันน่าจะเป็นห้องที่เปิดไม่ได้ มันน่าจะเปิดได้ อ๋อ นี้ทางนี้ทางนี้ นี้ห้องนี้เราเข้าแล้ว เอ๊ะ what หรือเราต้องขึ้นลิฟต์กลับขึ้นไปครับ ฝึกขึ้นไม่ได้ ประตูนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ วีลแชร์ก็มา โอ้โห อุ้ยขนลุก ขนลุก โอเค อันนี้อ่านแล้ว เฮ้ย ไปที่ไหนอ่ะ อ๋อ โอ้โห บันไดอยู่แค่นี้ บ้า แค่นี้มองไม่เห็น นี่ตาเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ย do not get trapped อย่าไปโดนกับดัก ไปได้ไหม ไม่ได้ ตายแล้ว โอ้โห เฮ้ย นั่นอะไร เอ้ย อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ลงได้ไหม ลงไม่ได้เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ตัวอะไรวะ โอ้คานมาเลย วิ่ง วิ่งฝ่า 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 เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย คานไปไหน โอ้โห คานกลับมาด้วย มันจะคานกลับมาอีก บ้า ไม่อยู่รอให้โดนหรอก ใครมันจะบ้าไปอยู่รอ ดีก็คานช้า เอ้า เฮ้ย มีโน้ต มันไม่ใช่เวลาอ่านนี่ล่ะ โอ้โห ตายแล้ว ปึ๊บ อะไรอ่ะ อ้าว กดทีวี อ๋อ จบ chapter แรก chapter ที่สอง ดาวเลมอรี่เลน